แม่ผู้ใดตำแม่อยู่นี่แหม เบิ่งก่อนแหน่ผู้ใดตำแม่อยู่นี่แหม แม่ผู้ใดตำแม่อยู่นี่ ไผตำแม่อยู่นี่ เออ เอาไผตำแม่เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนผู้ใดตำแม่อยู่นี่ ฮะ ผู้ใดตำแม่เบิ่งก่อนนี่แหม เห็นบ่นี่ เห็นหน้าบ่นี่ เห็นหน้าบ่นี่ ผู้ใดตำแม่อยู่นี่ ฮะ ไผตำแม่อยู่นี่ เห็นหน้าบ่ เห็นบ่ เห็นหน้าบ่ เห็นหน้าบ่ ผู้ใดมันตำแม่ เอา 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 เกิดอิหยังขึ้น พี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นพี่น้อง เอา ตายแล้วกู เอา ตายแล้วกู เอา ตายแล้วกู เอา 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 นี่แหม มันเป็นอิหยัง ฮะ หล่อปะ บักหล่าหล่อปะ หึ บักหล่าหล่อปะ ซุมื้อคือบ่ให้แม่จับ หึ มันนี่เป็นหยัง หึ เป็นหยังลูก หยังเธอเหรอ หึ หึ บักหล่าหล่อปะ หึ หึ คัน คันบ่ลูก หึ คัน เจ้าเป็นลูกผู้ใดหึ ลูกอีแม่ย่า ลูกอีแม่ย่า เอา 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 แม่นไผน่ะ ฮะ แม่นไผ แม่นไผ แม่นบักหล่าบ่ บักหล่าหล่อบ่ บักหล่าหล่อบ่ เอา เอา มันเกิดหยังขึ้น ฮะ มันเกิดหยังขึ้น <laughs> มันเกิดหยังขึ้นวันเถาะ หือ หากินหญ้าลูกไป ไปหากินหญ้าลูกไป ไป ไป ไปหากินหญ้าไป พอแล้วไป